สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ
เราเป็นคนพื้นเมืองค่ะ
ไทยใหญ่ค่ะ ลีซอค่ะ คนไทยใหญ่ค่ะ
ชนเผ่าไทยใหญ่ค่ะ
ชูเผ่าลีซอค่ะ
ไทยใหญ่ครับ
ธงของไทยใหญ่ค่ะ
มีความสุขดีนะคะ เพราะเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลย
ชุดไทยใหญ่ครับ
ชุดพื้นเมืองของภาคเหนือค่ะ
ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ถือเป็นหนึ่งอัตลักษณ์ของโรงเรียนขนาดเล็กตามแนวตะเข็บชายแดนในภาคเหนือของไทย โรงเรียนดีใกล้บ้าน วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนร่ำเปิงวิทยา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ แม้จะมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ทั้งคนเมือง ลีซอ และไทยใหญ่ แต่เด็กๆก็สามารถเรียนร่วมได้อย่างมีความสุข เราไปชมพร้อมๆกันกับมองมุมใหม่ Five Focus ของเราในวันนี้ค่ะ
ชาติพันธุ์ที่เข้ามาเรียนร่วมในโรงเรียนในนี้ก็จะเป็นลีซอนะครับ แล้วก็ไทยใหญ่เป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ชนพื้นเมืองของไทยเรานะครับ เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราจะได้นำวัฒนธรรมต่างๆ เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ และก็เอามาหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ จากวัฒนธรรมหลายๆ วัฒนธรรมนะครับ และเอามารวมเป็นวัฒนธรรมเดียวกันก็คือของร่ำเปิงวิทยานะครับ
เผ่าไทยใหญ่เนี่ย ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇသိုပ်ႇတေႃႇၵၼ် မၼ်းၵေႃႈတေသီႁၢႆပႅတ်ႈၼေႃႈ။ ဝေႇလႃးပိူၼ်ႈမီးၵၢၼ်မီးငၢၼ်း မၼ်းတေပဵၼ်တီႈလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉယႂ်ႇယႂ်ႇၽေႃႇၵူၺ်းၼေႃႈ။ ပေႃးဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ႈငၢၼ်းၶဝ်ႈပွႆး မၼ်းမူၼ်ႈၼႃႇ မၼ်းသၼုၵ်ႉဢႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇႁၵ်ႉသႃဝႆႉ လုၵ်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ယဝ်ႉ မေႃယဝ်ႉ။
การแสดงฟ้อนนกครับผม นกกิงกะลา แล้วก็โตครับผม เป็นการแสดงของไทยใหญ่ เป็นศิลปะที่สวยงามนะครับผม เป็นวัฒนธรรมครับผม ที่ต้องสืบไปนะครับ
โรงเรียนมีในเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ กิจกรรมหลักก็คือชมรมจิตอาสาของโรงเรียนนะครับ ที่ไปช่วยดูแลผู้สูงอายุ เด็กจะได้ในเรื่องของการมีน้ำใจนะครับ แล้วก็มีคุณธรรม มีจริยธรรม รู้จักการเสียสละ รู้จักคุณค่าของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ ที่ได้ไปเสริมสร้างสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้สูงอายุนะครับ
วันนี้ก็มานวดหื้อเนาะ เพราะว่าเจ้าเจ็บขา เตื้อก็เก็บขยะต๋ามเนี้ยเจ้า มาสองสามเตื้อแล้วเจ้า ดีใจ๋เจ้า ภูมิใจ๋ นึกเถิงหาหลาน
เฮาก็มาเยี่ยมดูสุขภาพ แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูต๋ามบ้านนะคะ แล้วก็มานวดมาหยังหื้อเปิ้นเนี่ยกะค่ะ อะหยังตี้เปิ้นขาดเหลือ เฮาก็จ้วยเหลือเปิ้นเป๋นบางอย่างนะคะ เต้าตี้เฮาจ้วยได้ค่ะ บ่เกยกึ๊ดว่าเป๋นความยากลำบากนะคะ กึ๊ดว่าเป๋นความเสียสละตี้ทำเพื่อคนคนนึ่ง หื้อเปิ้นได้มีความสุขอะค่ะ เพื่อได้แบ่งเบาภาระหื้อเปิ้นนะคะ
ยายแก
ทำอะหยังได้บ่ค่อยนักอะครับ เฮาก็ต้องจ้วยเหลือยายอะครับ เฮาหันในหลวงนะครับ ส่งเหนื่อยตี้ทำมานักละ เฮาก็อยากจ้วยเปิ้น อยากสานต่อเปิ้นอะครับ มีแรงบันดาลใจมาจากนี้อะครับ
สำหรับเด็กที่มาเรียนร่วมที่นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กที่มีลักษณะพื้นฐานทางสังคมใกล้เคียงกันนะคะ มีการติดตามข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อนำมาปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับนักเรียนคนนั้นๆ นะคะ ตามศักยภาพของนักเรียนค่ะ
บ้านผมอยู่ที่บ้านปางเปาครับ จากโรงเรียนร่ำเปิงประมาณสัก 3 กิโล ไม่ลำบากครับ ไปเรียนที่นู่นก็มีเพื่อนทั้งไทยใหญ่แล้วก็ลีซอครับ ก็จะได้รู้วัฒนธรรมของเขา การละเล่นของเขา รวมไปถึงวิถีชีวิตด้วยครับ
โรงเรียนแม่เหล็กมีผลดีอยู่ 3-4 ด้าน ด้านที่ 1 เรื่องของบุคลากร พอเป็นโรงเรียนแม่เหล็กแล้วเนี่ย บุคลากรทางด้านการศึกษาเนี่ยจะต้องถูกโยกย้ายสับเปลี่ยนมาอยู่ที่นี่มากขึ้น พอเราเข้าโครงการนี้เสร็จปั๊บ งบประมาณแผ่นดินก็เริ่มกระจายมาสู่พวกเรามากขึ้น เป็นโรงเรียนแม่เหล็กอย่างนี้ การบริหารจัดการเป็นทีม หรือการทำงานที่หวังในเรื่องของคุณภาพย่อมดีขึ้น และประเด็นสุดท้ายในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆ พอเป็นโรงเรียนแม่เหล็กแล้วเครื่องไม้เครื่องมือจะมากขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเช่น ห้องสมุดที่จะสร้างอยู่ตรงนี้ ก็มีระบบไอที ระบบอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยที่รัฐบาลมาแนวนี้ครับ
ความสำเร็จในการจัดการศึกษาของโรงเรียนแม่เหล็กในโครงการโรงเรียนดีใกล้บ้าน นอกเหนือจากคุณภาพด้านวิชาการแล้ว
ในแง่ของการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และรักษาวิถีชีวิตอันเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน
สัปดาห์หน้าเรายังมีมิติใหม่ๆ ของโรงเรียนดีใกล้บ้าน มาบอกเล่ากันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ